ທິງພຸ້ນ. ສະບາຍດີໝົດທຸກທ່ານເນາະ, ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າຊິໄປຫາກິນພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນຊິກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ກ່ຽວດອກ ແຕ່ວ່າໄປຫາກິນຊະກ່ອນ. ແຕ່ວ່າຊິໄປສອງຄົນ ບັດເພິ່ນຄາເຮັດສວນຢູ່ບ້ານນີ້ເນາະ, ເຮັດສວນຢູ່ບ້ານ ສວນຄົວຢູ່ບ້ານເລີຍ ເພາະວ່າຢູ່ທົ່ງແລ້ວມັນຍາກ ຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດ ມັນງົວຄວາຍຫຼາຍ. ອຸປະກອນຂ້ອຍໄປຫາກິນມື້ນີ້ກໍຊິບໍ່ມີຫຍັງເນາະ, ຄືໂຕນີ້ນີ້ ແຫເຜົານີ້ ແຫເຜົານີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າແຫຂີ້ຄ້ານເນາະ, ແຫບໍ່ລົງນ້ຳຫັ້ນນະ, ໄປຂວ້າງແລ້ວເຮົາດຶງຂຶ້ນເລີຍ. ແຫເຂົາເອີ້ນວ່າ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າແຫຂີ້ຄ້ານເນາະ. ໂຕນີ້ລະຂ້ອຍຊິບໍ່ໄດ້ເອົາໄປພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ລະມັນເປັນແຫອັນຜ້າປາ ແຫຫ້າງເນາະ, ແຫຫ້າງໂຕນີ້ ນີ້ເດ້ ແຫສອງພີ່ນ້ອງ, ຊຸບສອງເລີຍ ສອງນິ້ວ ເພາະວ່າມັນອຶດແລ້ວ ຊຸມື້ນີ້ລະບໍ່ເອົາໄປ. ອຸປະກອນຊິເອົາໄປມື້ນີ້ລະມີໃນນີ້ ມີແຕ່ວ່າໄປຄອຍເບິ່ງ ເຂົ້າໄປຢ້ຽມໄປຄອຍເບິ່ງນຳກັນວ່າຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ບ່ອນໄປນີ້ກະພຸ້ນແຫຼະ ໂຄກພຸ້ນລະ ພູພຸ້ນລະ ບ່ອນໜ້າເຮືອບໍ່ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເຮັດພຸ້ນລະ ດົງວ່າຊັ້ນເດ້. ຢູ່ໃກ້ນີ້ມັນບໍ່ມີ ອັນນັ້ນເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ດຳນາເນາະ, ເດີ່ນດຽວໝູ່ນີ້ຫາເນາະ. ໄປນີ້ກໍຊິແວ່ໜອງສະ ໜອງສະເກົ່າ ເຕົາປູນ ເຕົາປູນຂອງສະໄໝຝຣັ່ງ ເຮົາຊິຈອດລົດແລ້ວເປັນຈຸດເປັນຈຸດ ເພາະວ່າມັນ ໜອງມັນຫ່າງ ກະແຈໄວ້ ເຂົາຊິຢືມ ນີ້ ເຂົາຊິຢືມລົດໄປເຊື່ອງໄວ້ ເຊື່ອງໄວ້ເບາະນີ້.
แต่เก่าสะพอได้กินอยู่กบหนอง บ่สู้แห้งได้หนองเตาปูน บ่
ว่าไปหาเพียง
กบนี่นะไม่เท่าก็มาเกี่ยวละเข้า
ยัง
บ่ บัก
ไปเอา
สุกว่ากบอยู่ในสระนี่หลายว่า
เออ
ตึกลองเบิ่งปลาก็มีตัวหนึ่งบางใหญ่นะมันออกมาเนาะ เอาพื้นบ่
เออ เอาเพื่อนหาหน่อไม้
เออได้หลายเติบบ่
เออ เกี่ยวน้ำสีเจ้าเขานะ
ที่ใด ยังเว้าทิศสิมาเนี่ยว่าวิบุญโซเฮือสิเกี่ยวมันสิแล้วบ่
เออที่เฮากับให้3-4มื้อนะ
สิได้นางปืดมันก็หยัง โอ้หน่อไม้ไล่
หน่อไม้นี่ก็โกก็บ่ได้
ดีล่ะตึกบางป่านี่กบนี่ก็ หมอสุกมันไปหาหน่อไม้ว่าสิเอิ้นเพิ่นมา สระนี่ในนี่แหละนี่ใหญ่ น้อง
นั่งเด็ก นั่งอยู่ห่ม
สมชายบ่ มาสมชายบ่สมชาย เห็นกบลงตัวหนึ่งสมชาย โอ้ได้ตัวหนึ่งหมานหมานหมาน <laughs> ตัวหนึ่ง แถวนี้บ่แถวนี้บ่ มา เห็นหลายคนมากับมานแหละ หลายคนมากับมานแล้วจะหาได้กบตัวเดียว เมื่อยท่านผู้ชม มาหนองนี่แหละ ความจริงแล้วมันบ่มีคนเนาะ เพราะว่า เห็นมีคนก็สิได้อยู่ ป่ามันเข้าป่าเข้าอันนั้นหมดเนาะ ได้แต่หอย นี่เด้หอยก็ได้นี่ หอยพอกินแล้วนี่ พอแกงแล้ว เพราะว่าเฮาสิเลาะถ่ายหนองเตาปูนนี่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้รู้จักเนาะ เล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็กลับ มื้อหน้าจะสิขึ้นภูอันนั้นพู้น ภูน้ำโตนพู้น บ่อนกบมันหลาย มันผู้เดียวไปมันฮ้อนหลาย แล้วสิได้ถอยซะก่อนเนาะ ไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม กระเทินมาละ ตึกปลาแล้วก็ตึกกบ แล้วมันก็สิได้ถ่ายอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เห็นเตาปูนนี่ คนน่ะขุด คนลาวเขาขุด เขาเอิ้นว่าเตาปูน เพิ่นเอิ้นเตาปูนเนาะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อน นี่ดิ เขาเจ้าเผา ดินภูสดๆ เอามาแตะลงมาแตะผาห้อมมาเผาเนาะ ท่านผู้ชม จั่งว่าเพิ่นเอิ้นว่าเตาปูน ฉายาว่าหนองเตาปูนเนาะ เขากั้นน้ำไว้นะ ตัวนี้ก็ไหลตกลงใส่ห้วย ห้วยเชียงลงพู้นแหล้ว พาท่านผู้ชมเลาะมาก่อน โอ้ ไหลลงมาแต่พี้เนาะ โอ้ ซากสัตว์งูใหญ่ตายท่านผู้ชม งูใหญ่ตายเนาะ ไหลลงไปพุ้นละ ท่อตัวนี้ เป็นงูเหลือมงูใหญ่ได้นี่ตาย มันไหลลงมาเนี่ย ยัดออกจากฮูนี่นะ ฮูน้ำโตนนี่ น้ำโตนตาดน้อย ไหลลงมาจากฮูถ้ำ ฮูเทิงพุ้น สงสัยซากงูเหลือมได้ที่ท่านผู้ชมนะ เปื่อยมาละ ได้ยินเสียงเครื่องบินท่านผู้ชม เสียงเครื่องบินเนาะ เลาะเบิ่งห้องนั่นก่อน โอ้ หนาม ไปซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่หลง ห้องนี่จะมาสิฮอดไสนี่ นำเบิ่งดู โอ้ ยังยาวเนาะ โอ้ ยาวลงไปเลย กลับบ้านท่านผู้ชมเนาะ <coughs> วิดีโอนี้ก็สิได้ปิด ไปพบกันในคลิปหน้าเนาะ แต่ว่าบ่มีคลิปลงแล้วก็มาให้ท่านผู้ชมได้เห็น ไปหากินตึกแหใส่เบ็ดใส่มองเนาะ อันยังกว้างอยู่นี่ ยังยาวอยู่นี่พุ้น จะห้องถ้ำห้วยอันนี้นำบ่สุดดอก เขาจะเฮ็ดหินละพาเลย เดี๋ยวนั้นมันสิหลงกลับบ้าน ขึ้นใส่ขึ้นนี่บ่ ขึ้นนี่ เนาะ วิดีโอนี้ก็ขอปิดคลิปเนาะท่านผู้ชมเพราะว่า วิดีโอหน้าพบกันใหม่เนาะฝากเข้าไปเยี่ยมไปคอยบ่าวแปงบ้านนาหน่อยเนาะท่านผู้ชมเฮา ขอขอบใจหมดทุกท่านที่รับชมช่องบ่าวแปงบ้านนาทางฝั่งไทยเฮาหรือว่า ทางต่างประเทศ ทางลาวเฮาเนาะมุมใดก็แล้วแต่ เป็นจิตเป็นใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะท่านผู้ชมเฮาจบคลิปขอลาเนาะ